ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्
สุริยนมัสการ ท่าไหว้พระอาทิตย์ หรือการเรียกตามตำราดั้งเดิมคือ
उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्।
สุริยนมัสการ สุริยะหมายถึงพระอาทิตย์ นมัสการ คือการทำความเคารพ
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्।
ดังนั้น การฝึกสุริยนมัสการหมายถึง การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ และการปฏิบัติพร้อมภาวนาสู่ความตื่นตัว สุริยนมัสการเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวฮินดู ซึ่งมีความเชื่อว่าเมื่อพระอาทิตย์เคลื่อนผ่านกลุ่มดาวหรือจักรราศีทั้ง 12 พระนามท่านจะเปลี่ยนไปเป็น 12 พระนาม ดังนั้นการไหว้บูชาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์จึงต้องกระทำถึง 12 แบบและ 12 ครั้ง ในตอนพระอาทิตย์ขึ้นและตอนก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ประโยชน์ของการฝึกสุริยนมัสการ ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อและเซลล์ ยืดหยุ่นกระดูกสันหลังเอ็นข้อต่อ นวดอวัยวะภายใน พัฒนาระบบต่างๆ เช่น ระบบย่อย ระบบหายใจ ระบบการไหลเวียนโลหิต สร้างบุคลิกภาพให้สง่างาม ปรับสมดุลปราณพระอาทิตย์เพื่อเพิ่มธาตุไฟย่อยให้กับร่างกาย อีกทั้งยังสร้างผลดีต่อกายใจและจิตวิญญาณ
วิธีปฏิบัติ ยืนตัวตรง เท้าชิด พนมมือกลางอก หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก ท้องแฟบ หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก ท้องแฟบ หายใจเข้า ท้องพอง และหายใจออก ท้องแฟบ หายใจเข้าพนมมือขึ้นเหนือศีรษะ ท้องแขนแนบหลังหู ยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หนีบต้นขา ขมิบก้น ดันสะโพกไปข้างหน้า โน้มตัวไปข้างหลัง ศีรษะเชิดตามองต่ำ หายใจออกแขม่วท้องยืดแผ่นหลังส่วนล่าง กดอก หน้าท้องแนบต้นขา โน้มศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง ขาขวาอยู่หน้า กดสะโพกลงต่ำ ดันหน้าท้องไปด้านหน้า หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ หายใจออกแขม่วท้อง ก้าวเท้าขวาไปคู่เท้าซ้าย ยกสะโพกสูง กดส้นเท้าแนบพื้น ลดแขนลงต่ำ ศีรษะจรดพื้น ตามองเข่าหรือปลายเท้า ในท่าสุนัขแลลง นำเข่า อก คางวางพื้น ก้นโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าเลื่อนลำตัวไปด้านหน้า กดฝ่ามือ ขาขนานพื้น เปิดอก เปิดไหล่ ศีรษะเชิดตามองต่ำ ในท่าสุนัขแลขึ้น หายใจออกเขม่วท้อง ยกสะโพกสูง กดส้นเท้าแนบพื้น ลดต้นแขนลงต่ำ ศีรษะจรดพื้น ตามองเข่าหรือปลายเท้าในท่าสุนัขแลลง หายใจเข้า ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าระหว่างมือ วางเข่าขวาเท้าราบ กดสะโพกลงต่ำ ดันหน้าท้องไปด้านหน้า หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิด ตามองต่ำ ก้าวเท้าขวามาคู่เท้าซ้ายด้านหน้า หายใจออกเขม่วท้องยกลำตัวขึ้น โด่งสะโพกสูง กดอก หน้าท้องแนบต้นขา โน้มศีรษะจรดเข่า หายใจเข้าพนมมือสูง ท้องแขนแนบหลังหู ยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หนีบต้นขา ขมิบก้น ดันสะโพกไปด้านหน้า โน้มตัวไปด้านหลัง ศีรษะเชิด ตามองต่ำ พนมมือกลางอก หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก
สุริยนมัสการ เอ ยืนตัวตรงท่าภูเขาเท้าชิด หายใจเข้า เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออก โน้มลำตัวไปด้านหน้า วางมือไว้ที่พื้น วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า มองตรงไปด้านหน้า ยืดหลังตรง หายใจออก งอเข่าทั้งสองข้าง กระโดดถอยหลัง ลดสะโพกลงเข้าสู่ท่าไม้กระดาน แนบข้อศอกข้างลำตัวเข้าสู่ท่าจตุรังคะ หายใจเข้า ยืดอกยืดตัวมาด้านหน้า สู่ท่าสุนัขแลขึ้น หายใจออก ดันลำตัวขึ้น พร้อมยกสะโพก กดส้นเท้าลงพื้น เข้าสู่ท่าสุนัขแลลง มองตรงมาด้านหน้า หาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ งอเข่าทั้งสองข้าง กระโดดมาด้านหน้า หายใจเข้า มองตรงไปด้านหน้า ยืดหลังตรง หายใจออก โน้มลำตัวไปด้านหน้า วางมือไว้ที่พื้น วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออก วางแขนข้างลำตัว สุริยนมัสการ บี ยืนตัวตรงท่าภูเขาเท้าชิด หายใจเข้า งอเข่า ย่อลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ประกบฝ่ามือ ตามองนิ้วมือ หายใจออก โน้มลำตัวไปด้านหน้า วางมือไว้ที่พื้น วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า มองตรงไปด้านหน้า ยืดหลังตรง หายใจออก งอเข่าทั้งสองข้าง กระโดดถอยหลังสู่ท่าจตุรังคะ หายใจเข้า ยืดอกยืดตัวมาด้านหน้าสู่ท่าสุนัขแลขึ้น หายใจออก ดันลำตัวขึ้นพร้อมยกสะโพก กดส้นเท้าลงพื้น เข้าสู่ท่าสุนัขแลลง ก้าวเท้าขวามาด้านหน้า หายใจเข้า วาดแขนขึ้นประกบฝ่ามือ หายใจออก วางมือลงที่พื้นสู่ท่าจตุรังคะ หายใจเข้า ยืดอกยืดตัวมาด้านหน้า สู่ท่าสุนัขแลขึ้น หายใจออก ดันลำตัวขึ้น พร้อมยกสะโพก กดส้นเท้าลงพื้น สู่ท่าสุนัขแลลง ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า หายใจเข้า วาดแขนขึ้นประกบฝ่ามือ หายใจออก วางมือลงพื้นสู่ท่าจตุรังคะ หายใจเข้า ยืดอกยืดตัวมาด้านหน้า สู่ท่าสุนัขแลขึ้น หายใจออก ดันลำตัวขึ้น พร้อมยกสะโพก กดส้นเท้าลงพื้น เข้าสู่ท่าสุนัขแลลง ค้างท่าไว้นับ 1 2 3 4 และ 5 มองตรงมาด้านหน้า หาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ กระโดดมาด้านหน้า หายใจเข้า มองตรงไปด้านหน้า ยืดหลังตรง หายใจออก โน้มลำตัวไปด้านหน้า วางมือไว้ที่พื้น วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้า งอเข่า ย่อลำตัว วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ประกบฝ่ามือ ตามองตามนิ้วมือ หายใจออก วางแขนข้างลำตัว